สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Real Fat Fighting และสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการ การดูแลสุขภาพและการออกกำลังกาย นะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะก็เป็นเรื่องของอาหารและโภชนาการเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไข่ นะครับไข่ไก่ที่เราทานกันบ่อยๆเนี่ยแหละนะครับ ก่อนอื่นนะ หลายท่านก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับว่าไข่ไก่เนี่ยมันจะต้องมีเปลือกสีน้ำตาลนะครับถ้าเป็นไข่เป็ดจะมีเปลือกสีขาวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสีของเปลือกไข่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ พันธุ์ของแม่ไก่นะครับอันนี้คือปัจจัยหลักเลย นะ ตัวที่มีเปลือกไข่สีน้ำตาลนะที่เราเห็นกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นไข่ซีพีไข่เบทาโกไข่ตลาดนัดเนี่ยนะครับ มันเนื่องมาจาก แม่ไก่นะเป็นสายพันธุ์ Rhode Island Red นะครับหรือบาร์บี้มัดล็อกนะครับซึ่งสายพันธุ์พวกนี้เนี่ยมันจะมีเปลือกไข่สีน้ำตาลแต่ถ้าเป็น สายพันธุ์ White Leghorn นะครับอันนี้เนี่ย มันจะมีเปลือกไข่สีขาว ก็มีเลี้ยงกันในบ้านเราอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ได้นิยมเลี้ยงเป็นไข่ ไก่ไข่นะครับมากนักนะครับเราเลยไม่ค่อยเห็นไอ้ ไข่ไก่สีขาวในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่สีอะไรนะครับน้ำตาลหรือขาวนะเหมือนกับที่ผู้นำจีนได้กล่าวไว้นะไม่ว่าหนูสีอะไรถ้าจับแมวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ว่าแมวสีอะไรนะครับถ้าจับหนูได้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคือเปลือกไข่สีอะไรก็ตาม นะมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็รสชาติไม่ได้แตกต่างกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ในเปลือกไข่นะครับเวลาซื้อมาบางทีเราเห็นมันมี สีนวลๆอยู่นะนั่นคือนวลไข่นะครับนวลไข่เนี่ยมันเป็นโปรตีนคอลลาเจน ชนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีคุณค่าทางอาหารที่จะแนะนำให้ไปทานนะครับแค่บอกว่าอย่าไปล้างออกนะครับเพราะว่าหน้าที่ของมันคือการป้องกันจุลินทรีย์ตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเข้าไปภายในไข่และจะทำให้ ไข่เนี่ยเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าเสียได้นะ ส่วนสารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการของไข่นะครับไข่เป็ดเนี่ยแหละนะ คือไข่ขาวมันจะมีโปรตีนเยอะนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยในไข่แดงนะก็มีโปรตีนอยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ในไข่แดงเนี่ยนอกจากโปรตีนแล้วมันก็จะมี ไขมันอยู่ด้วยนะครับสัดส่วนของโปรตีนในไข่แดงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับก็ไม่น้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น 15% ของก้อนไข่แดงเนาะแต่ไข่ทั้งฟองเนี่ยนะครับ มันก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณ 7 กรัมนะครับ คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถทานเพื่อให้ได้รับโปรตีนได้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะครับ อาจจะมีคำถามว่าแล้วไข่แดงเนี่ยมันอันตรายไหมถ้าเราทานเป็นประจำนะครับ คือข้อมูลสมัยก่อนนะเขาบอกว่าถ้าทานไข่แดงเยอะจะทำให้คอเลสเตอรอลใน กระแสเลือดเนี่ยมันสูงนะครับ เพราะว่ามันมีไขมันอยู่ด้วย สมัยก่อนเขาก็จะแนะนำแบบนี้ แต่ในการศึกษาช่วงหลัง เอาเป็นว่าสักตั้งแต่ปี 2007 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มามีการศึกษาที่ชัดขึ้นในปี 2017-2019 นะครับ เขาพบว่าไอ้การทานไข่แดงนะครับ ความถี่หรือปริมาณในการทานไข่แดงเนี่ย มันไม่ได้สัมพันธ์กับ ไขมันในกระแสเลือดหรือคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะครับ ว่าง่ายๆก็คือ แม้แต่คนที่ไม่ทานไข่แดงเลยนะครับ หรือไม่ทานไข่เป็นประจำเนี่ย ไอ้ ความมากน้อยของคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดก็ไม่ได้แตกต่างกันกับคนที่ทานไข่เป็นประจำ ทั้งคนที่ทานไข่สัปดาห์ละ 1-2 ฟองนะครับ 1-2 ฟองต่อเดือนนะครับ 1-2 ฟองต่อสัปดาห์ หรือ 5 ฟองขึ้นไปต่อสัปดาห์เนี่ย ก็มีระดับของไขมันหรือคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวการบริโภคนะครับ การบริโภคไข่เนี่ยจึงไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่ ทำให้คอเลสเตอรอลในกระแสเลือดเนี่ยสูงนะครับ อย่างไรก็ตามนะ เราจะทานไข่ กี่ฟองหรือทานเท่าไหร่ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับ ความต้องการของแต่ละคน ซึ่งมันมีไม่เท่ากันนะครับ กิจกรรมของแต่ละคนที่ ทำงานรวมถึงการทานอาหาร ชนิดอื่นๆในแต่ละวันของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะ ก็ยังไงก็ดูให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วกันนะครับ แต่ก็ทานได้ทั้งไข่ขาวไข่แดงอย่างสบายใจนะครับ คราวนี้มาถึงประเด็นว่าแล้วไอ้ไข่ดิบนะหรือไข่ลวกเนี่ยมัน ทานได้ไหมหรือควรทานไหม บางคนนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาบางชนิดนะครับอาจจะมีความเชื่อกันว่า ไข่ลวกนะครับหรือไข่ดิบเนี่ยมันช่วยโดปนะครับอาจจะเพราะว่าเคยเห็นคนสมัยก่อนทำกันมาหรือ ถ้าทันนะคนในยุคผมเนี่ยจะทันหนังเรื่องล็อกกี้นะครับล็อกกี้เนี่ยไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะครับแล้วก็ ตอกไข่โดบไข่ดิบเนี่ยโดบเข้าไปนะครับกินเข้าไปเลยแบบโอ้โหแมนมากนะครับในสมัยก่อนแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องกินแบบล็อกกี้เนี่ยมันถึงจะได้โปรตีนเต็มๆแล้วมันช่วยการโดบนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขา พบว่าการ ทานไข่ลวกนะครับหรือไข่ดิบเนี่ย นะครับ มีการสังเคราะห์โปรตีน ที่ได้รับ หลังจากทานเข้าไปเนี่ยน้อยกว่าไข่ต้มซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทานไข่ดิบนะไม่มีประโยชน์อะไร แล้วยังเสี่ยง ต่อไอ้พวกเชื้อโรคเช่นซัลโมเนลล่านะครับแล้วก็ โปรตีนในไข่บางชนิดเนี่ย มันมีหลายชนิดนะมันก็จะมีชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอาวิดินนะครับไอ้ตัวอาวิดินเนี่ยมันสามารถจับกับไบโอตินซึ่งเป็นโคเอนไซม์ได้นะครับ ไอ้ตัวไบโอตินก็อย่างที่ทราบว่ามันเป็นโคเอนไซม์ที่มีความสำคัญในกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายของเรานะครับ การทานไข่ดิบเป็นประจำก็อาจจะทำให้เราขาดไอไบโอตินได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยสาเหตุปัจจัยต่างๆนะจากองค์ความรู้ที่เขาศึกษากันมา ก็ไม่แนะนำให้ทานไข่ดิบนะครับหรือไข่ลวกจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันลวกใกล้ๆที่จะ สุกทั่วถึงแล้วนะครับก็โอเคหน่อยนะครับก็ลองดูให้เหมาะสมนะ ทีนี้การเก็บไข่ในตู้เย็นนะจะเก็บยังไงดีเอาด้านไหนขึ้นด้านไหน หรือวางแม่งไปเลยนะครับบางคนซื้อมาเป็นถุง จาก ตลาดนัดคือถ้าซื้อจากพวกCP เบทาโกหรือแบรนด์อื่นๆนะไข่ไก่อารมณ์ดีอารมณ์เสียอะไรเนี่ย เขาจะมีแพ็กเกจมาให้ก็วางไปทางแพ็กเกจ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไปซื้อไข่ตลาดนัดแม่ค้าก็ซ้อนกระดาษมานะใส่ไข่เป็น ชั้นชั้นกองไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นทั้งอย่างนั้น จริงๆก็แนะนำว่าเอาด้านป้านนะครับด้านป้านให้เอาด้านป้านขึ้นเพราะว่าตรงนั้นมันมีฟองอากาศอยู่ข้างใน มันจะช่วยให้เก็บไข่ได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ การเก็บไข่ในตู้เย็นปัจจุบันเนี่ยมันจะมีช่องสำหรับเก็บไข่ก็แนะนำให้เก็บตรงนั้นนะครับมัน อุณหภูมิมันจะเหมาะสมทำให้ เก็บได้นานขึ้นและรักษา สภาพและคุณค่าทางอาหารของไข่ได้นานนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับไข่นะครับและการทานไข่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ บางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดใครยังไม่ทราบก็ แล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปหน่อยแล้วก็แชร์ไปให้คนที่เรารักและห่วงใยนะครับมาฟังกันได้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็กดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับก็จะมีเนื้อหาสาระแบบนี้แหละมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆบางช่วงอาจจะหายไป บ้างแต่ว่ากลับมาสม่ำเสมอนะครับ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้นำคอนเทนต์อะไรเนื้อหาอะไรมานำเสนอก็พิมพ์กันไว้ได้หรือมีอะไรสอบถามก็พิมพ์กันไว้ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณครับสวัสดีครับ